เจนแล้วตอนนี้ก็คือผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายล่าสุดของไทย ไปเจอว่าหญิงไทยกลับจากเมียนมาแล้วไปอยู่ที่เชียงใหม่ติดโควิด -19 ปัญหาคือตอนนี้ไม่รู้ว่าผ่านเข้ามาในไทยได้อย่างไร
อ่า ครับ
ช่องทางไหนทำไมไม่มีการกักตัวนะคะ
อืม
ส่วนการสอบสวนโรคค่ะพบว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงหลายอย่างเช่นเดินทางไปหลายสถานที่พบปะผู้คนอย่างใกล้ชิดและมีผู้สัมผัสใกล้ชิดกว่า300คนค่ะ หลังกรมควบคุมโรคยืนยันผลการตรวจโควิด -19 หญิงไทยที่เชียงใหม่ติดเชื้อหลังเธอเพิ่งเดินทางกลับจากเมียนมาโดยไม่ผ่านการกักตัวนะคะเมื่อวานนี้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ปิดให้บริการตั้งแต่ 4 โมงเย็นค่ะทำการ big cleaning นะคะป้องกันเชิงรุกมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทั่วทั้งศูนย์การค้าเนื่องจากว่าจุดนี้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่หญิงไทยอายุ 29 ปีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 คนล่าสุดเดินทางไปใช้บริการค่ะทั้งชมภาพยนตร์ทานอาหารเดินซื้อของแต่ว่าวันนี้ทางห้างเขาบอกเปิดให้บริการตามปกติแล้วนะคะเช่นเดียวกับอีกจุดหนึ่งที่เห็นในภาพสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านสันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้หญิงคนดังกล่าวก็ไปใช้บริการค่ะเมื่อวานก็เลยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งของพนักงานส่งหาเชื้อโควิด -19 ค่ะ
มาดูไทม์ไลน์ของหญิงไทยคนนี้กันบ้างนะครับเธอเดินทางกลับมาจากเมียนมาเข้าไทยตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเดินทางเข้ามาทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั่งรถตู้โดยสารเข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับใช้บริการแกร็บกลับคอนโดมิเนียมของตนเองต่อมาในช่วงกลางคืนก็ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านสันติธรรมกับเพื่อนอีก2คนโดย2คนนี้สูบบุหรี่มวนเดียวกันจากนั้นก็ไปค้างที่คอนโดมิเนียมของเพื่อนนะครับแล้วก็มีเพื่อนไปร่วมดื่มสุรากันด้วย ต่อมาวันที่ 25 พฤศจิกายนครับใช้บริการแกร็บกลับคอนโดมิเนียมของตัวเองจากนั้นก็ไปห้างสรรพสินค้าไปชมภาพยนตร์ทานอาหารแล้วก็เดินซื้อของผู้ป่วยเนี่ยสวมหน้ากากอนามัยเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ว่าไม่ได้สวมตลอด กระทั่งวันที่ 26 พฤศจิกายนผู้ป่วยคนนี้ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่มีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นและก็ถ่ายเหลวเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลนครพิงค์กระทั่งวันที่ 27 พฤศจิกายนผลตรวจออกมายืนยันนะครับว่าติดเชื้อโควิด -19 ครับ
ทีนี้ภาพรวมตอนนี้ผู้สัมผัสทั้งหมดนะคะ 326 คน แบ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 105 คน เสี่ยงต่ำอีก 149 คน และมีผู้สัมผัสอื่นๆอีก 72 คนนะคะ เป็นผู้สัมผัสในชุมชน ยานพาหนะ บุคลากรทางการแพทย์ ผู้ที่อยู่ร่วมในคอนโดมิเนียมของผู้ป่วย นายแพทย์โสพลระบุนะคะ บอกว่าผู้ป่วยนั้นมีปริมาณเชื้อในระดับปานกลางไปจนถึงมาก ผู้สัมผัสใกล้ชิดมีโอกาสติดเชื้อ หากว่าไปสัมผัสน้ำลาย หรือว่าคนที่นั่งในสถานบันเทิงอันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ
อืม ครับ
เรื่องนี้ก็ต้องยอมรับแหละค่ะว่าสร้างความตื่นตัวกับเรื่องมาตรการการควบคุมโรคที่เชียงใหม่อย่างเข้มข้นมากขึ้น เมื่อวานก็เลยเห็นภาพนี้ค่ะ
ครับ
รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ใช้เครื่องขยายเสียงแบบพกพานะคะเดินไปตามถนนคนเดินวัวลายอำเภอเมืองเชียงใหม่ ประชาสัมพันธ์ย้ำถึงแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดให้เข้มงวดมากขึ้นค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวก็ต่างสวมหน้ากากอนามัยแล้วหลายคนเช็คอินไทยชนะ
ครับ
โดยหลายคนบอกว่ามั่นใจในมาตรการป้องกันของเจ้าหน้าที่ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือทุกคนต้องป้องกันตัวเองค่ะ
แล้วก็จะเข้มงวดในจุดคัดกรองทุกจุดเลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างตรงนี้นะครับ ทุกคนต้องวัดอุณหภูมิ ล้างเจลล้างมือแล้วก็สแกนไทยชนะ หรือเขียนชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อได้นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับ คนที่เข้ามา ให้ใส่แมสตลอดห้ามเอาออก
ช่วงนี้เป็นช่วงหนาว high season ของภาคเหนือด้วยนะคะ
ครับ
ก็มาเจอสถานการณ์นี้ อีกจุดหนึ่งขยับมาดูที่เชียงราย ก็มีรายงานล่าสุดว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมา ซึ่งจุดนั้นน่ะเป็นพื้นที่ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอะค่ะ เป็นการพบเพิ่มของเมียนมาอีก 6 คนทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในจังหวัดท่าขี้เหล็กรวมแล้ว 15 คนค่ะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงรายก็เลยสั่งการเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงประจำด่านชายแดน โดยเฉพาะเน้นย้ำพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวง แล้วก็อำเภอแม่สาย เฝ้าระวังการลักลอบข้ามพรมแดนแบบผิดกฎหมายค่ะ ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมด้วยนะคะ ถ้าไปเจอว่ามีเพื่อนบ้านคนในชุมชนกลับมาจากต่างประเทศแล้วไม่ได้กักตัว
ครับ
ให้แจ้งเอาไว้ก่อน
สถานการณ์น่าห่วงอย่างที่คุณวิภาพรบอกครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายนะฮะช่วงนี้เป็น high season หลังจากที่เศรษฐกิจซึมยาวมาจากโควิด -19 เนี่ยคนก็หวังจะฟื้นตัวในช่วง
ค่ะ
high season แบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกส่วนบุคคลนะครับดังนั้นเราในฐานะประชาชนต้องเฝ้าจับตาดูด้วย
ค่ะ
ใครกลับมาไม่กักตัวแจ้งเจ้าหน้าที่ครับถ้าไปบอกเขาแล้วเขาไม่ยอมกักนะครับ